อันนี้ประเก็นรั่วนะครับ ก็ ประเก็นกระดาษนะครับ ซ้อนกัน บนสองแผ่นแล้วล่างสองแผ่น คนใช้กระดาษกรองน้ำมันเครื่องก็จะทนกว่านะ อันนี้ใช้ซื้อกระดาษแข็งมานะ การปอนหัวลมก็มีส่วนนะครับ ถ้าหลายปีก็ให้เปลี่ยนฟองน้ำนะครับ ข้างในจะเป็นฟองน้ำนะ หลายปีแล้วก็เปลี่ยนฟองน้ำ เปลี่ยนทีก็ใช้ได้นานนะ อันนี้ไม่เคยเปลี่ยนนะครับ พอถอดมาเป็นผงเลยครับ มันจะมีแผ่นเหล็กนะครับ แผ่นเหล็กประกบฟองน้ำ แผ่นเหล็กสองแผ่นประกบฟองน้ำอยู่ แล้วก็ไปหาซื้อฟองน้ำตัดให้เท่ากันนะครับ มันจะปั๊มไวกว่าเยอะนะครับ เปลี่ยนฟองน้ำสามอัน สามหัวเนี่ย แล้วก็การปอน การอัดหัวสูบ ฝาสูบปั๊มลมนี้ก็มีสำคัญนะครับ ก็ ถ้าเราใช้เหล็กดำนะครับ น็อตดำน็อตนอกนี่ก็ปอนเจ็ดสิบนะครับ เราก็ตั้งมาก่อนนะครับ ตั้งมาห้าสิบแป๊กแป๊กหกสิบแป๊กแป๊กเจ็ดสิบนะครับ เราคือถ้าเราตั้งเจ็ดสิบเราก็ต้องค่อยๆโหนนะครับ ถ้าถ้าเราไปโหนเดี๋ยวน็อตขาดนะ ตั้งเจ็ดสิบเราปอนเจ็ดสิบก็จริง แต่เราตั้งห้าสิบก่อนนะครับห้าสิบแป๊กแป๊กหกสิบแป๊กแป๊กเจ็ดสิบแป๊กแป๊ก เหมือนน็อตพวกฝาสูบนะครับสี่สิบปอนด์เนี่ยน็อตฝาสูบสี่สิบปอนด์ เราก็ต้องขันยี่สิบแป๊กแป๊กยี่ห้าแป๊กแป๊กสามสิบแป๊กแป๊กสามห้าแป๊กแป๊กสี่สิบแป๊กแป๊กถ้าเกิดเราไปตั้งสี่สิบเลยก็ลูดเลยนะครับ เพราะว่ามันน็อตมันปรับตัวไม่ทันนะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้ใช้น็อตดำนะน็อตดำก็ปอน ฝาสูบหม้อลมนะครับ ปอนเจ็ดสิบนะครับน็อตดำน็อตนอกนะครับ น็อตดำน็อตนอกนะครับ ปอนได้เจ็ดสิบนะเราก็ตั้งมา ห้าสิบแป๊กแป๊กหกสิบแป๊กแป๊กเจ็ดสิบนะครับ แต่ถ้าเป็นน็อต ไม่ใช่น็อตดำนะครับ เป็นน็อตขาวน็อตเหลืองอะไรก็จะอ่อนครับ ก็จะปอนประมาณหกสิบนะครับ ก็ไล่มาสี่สิบห้าสิบหกสิบนะครับ อย่าไปตั้งหกสิบเลยก็ขาดขาดคานี่ยุ่งเลยนะครับ แต่นี้ใช้น็อตนอกนะครับน็อตดำแพงครับ แพงกว่าน็อต แพงกว่าน็อตธรรมดาสองสามเท่าตัวนะครับ แต่ว่าทนนะครับ เหมือนในพวก สมัยก่อนฮีโร่อะไรเงี้ยนะครับ ฮีโร่ช้างเหยียบอะไรเนี่ยน็อตตัวถังใช้น็อตดำนะครับ ถอดยี่สิบสามสิบปีถอดมา ทาน้ำมันก็อัดกลับเข้าไปได้นะครับ แต่ถ้ารถรุ่นใหม่ๆนะน็อตสีขาวสีเหลืองนะสามปีถอดน็อตตัวถังขาดหมดเลย น็อตดำนี่แพงนะครับน็อตนอกนะครับแต่ว่าทนนะครับ เราก็สามารถปอนหัวหัวปั๊มลมนี่ปอนได้เจ็ดสิบนะครับ แล้วก็ตั้งห้าสิบแพ็คแพ็คหกสิบแพ็คแพ็คเจ็ดสิบ ถ้าเราปอนอ่อนกันนี้นะครับก็ประเก็นฝาสูบก็จะรั่วบ่อยประเก็นหัวลมนะครับ ประเก็นฝาสูบ ด้านบนนี้จะรั่วบ่อยถ้าเราปอนไม่ถึงเจ็ดสิบนะครับกรณีที่ใช้น็อตดำ ปอนเจ็ดสิบถ้าน็อตขาวน็อตเหลืองก็ใช้หกสิบ หกสิบห้าปอนด์ก็พอนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวน็อตจะขาด ถ้าปอนไม่ถึงนี่ก็ น็อตดำก็ต้องเจ็ดสิบนะถ้าปอนไม่ถึงก็ ประเก็นก็จะขาดรั่วบ่อย ก็ ประเก็นกระดาษก็ทนที่สุดนะครับ มันสมัยก่อนก็ใช้ประเก็นไม้ประเก็นไม้ก๊อกกันก็ทนนะครับ ทนมากแต่ว่ามันหาวัสดุยาก อันนี้ก็เลยใช้ประเก็นกระดาษแข็งตัดนะครับ ข้างบนสองแผ่นข้างล่างสองแผ่นเมื่อก่อนใช้ ประเก็นใยหินประเก็นหนังประเก็นไฟเบอร์ทนไฟอะไรสารพัดนะครับ อายุสั้นครับ ถ้าใช้กระดาษนี่ใช้ได้นานครับ บางทีก็เป็นเจ็ดเดือนแปดเดือนบางทีก็เป็นปีสองปีนะครับกว่าจะรั่วที แต่สำคัญนี่เราต้องคอย เวลาใช้แล้วมันร้อนนะครับน็อตมันก็บางบางบางหัวนะมันขายได้นะครับ หรือบางทีกระดาษมันก็จะยุบตัวได้ก็เราต้องหมั่นนะครับหมั่นมาเช็คนะ อาทิตย์สองอาทิตย์แล้วหมั่นมาเช็คเช็คปอนด์นะครับให้ได้เจ็ดสิบปอนด์นะครับ ถ้าไม่หมั่นเช็คเดี๋ยว มันหลวมนะครับ มันก็มีช่องครับ ลมซึมไปซึมมากระดาษขาด นี่ครับ น้ำมันเครื่องก็ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ เติมประมาณครึ่งหนึ่งนะครับถ้าเติมเต็มนะครับ อันนี้ครึ่งวงกลมเองครับถ้าเติมเติมเต็มนะครับอืดนะครับ อืดนะครับแต่เติมครึ่งเราต้องคอยดูอย่าให้ขาดคอยเติมให้ได้ครึ่งตลอดนะครับ ถ้าเราเติมขึ้นมาอันนี้ครึ่งวงกลมเองครับถ้าเติมขึ้นมาเต็มนะครับ มันก็จะอืดนะครับปั๊มช้าแล้วก็อืดนะครับช้าช้า แต่เราเติมครึ่งเดียวเราก็คอยหมั่นดูอย่าให้น้ำมันขาดนะคอยคอยเติมนะครับ แต่ถ้าอยู่ข้างล่างมันก็จะน้อยไปอันนี้อันนี้จะครึ่งหนึ่ง เติมครึ่งหนึ่งครับครึ่งหนึ่งก็ มาตรฐานเนี่ย ครึ่งครึ่งแล้วอันนี้ การดูแลปั๊มลมก็ไม่ยากอะไรแล้วก็ ระวังพวกหนูนะรูนิดรูหน่อยมันก็มุดเข้าไป กัดสายได้ครับบางที ปั๊มลมเรา สตาร์ทดีมั่งไม่สตาร์ทดีมันก็หนูนะหนูเข้าไปมุดเข้าไปตอนมุดเข้าไปมุดเข้าไปทำรัง มีลงมีลูกเต็มไปหมดนะ อันนี้มันช็อตไหม้ตายหลายตัวแล้ว กลิ่นหึ่งอะไรเงี้ย หนูนี่สำคัญนะ หนู อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย แล้วซ่อมก็ไม่ต้องรีบนะครับใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวซ่อมก็ ซ่อมก็ต้องซ่อมนอกเวลานะครับถ้าซ่อมในเวลางานเดี๋ยว มันจะยุ่งนะครับเดี๋ยวเติมลมปะยางสารพัดไง